หมาเข้ามา กินเป็ดเทศเลยอ่ะ ตายเลย โน่ ขนกระจุยเลย หมดเลย เป็ดเทศ หมาเข้ามากิน สามสี่ตัว พอล่อเป็ดเทศดู กินแหว่งเลย โอ้โห หิวโหย พวกหมาจรจัด ครับดูครับ โอ้โหพอล่อ โอ้ไก่ผมเป็นไงบ้าง มีไก่อูอยู่สี่ตัว เหลือกี่ตัวเนี่ย โอ้ เห็นแล้วหนึ่งตัวหายไปไหนอีก ครับ นี่ก็เป็นไก่อีกหนึ่งตัวนะครับที่โดนสังหาร สรุปแล้วก็โดน เป็ดเทศ โดนกินหนึ่งตัว ไก่อูตัวเมียหนึ่งตัวนะครับโอ้โห หมดเลย เออจะหมดแล้วแล้ว โอเค เลี้ยวให้หมากินครับ <laughs> เออ ครับ ก็ให้ เป็นอาหารของปลาไปครับ ทั้งเป็ดเทศนะครับ เป็ดเทศสีขาวมีแค่หนึ่งตัวตอนนี้หมดแล้วนะครับแล้วก็ไก่ไก่อูหนึ่งตัวเพศเมีย รวมสองชีวิตนะครับที่โดนสุนัข หมาจรจัดล่านะครับผมโอ้โห วิ่ง หาอุตลุดเลยครับเมื่อเช้านี้ ก็โอเคครับผมก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับผมที่เลี้ยงนะครับ อ่าเลี้ยง ไก่นะครับผมไก่ที่อยู่ด้านนอกนะครับเป็ดที่ไม่ได้อยู่ในเล้านะครับผมก็เนี่ยฮะเป็นอาหารของสุนัขไปครับ เพราะว่าผมเอง มาอยู่ก็คือสัตว์อ่าพวกนี้เขาอยู่นอกรั้วกันอยู่แล้วครับผมเขาเคยอยู่ข้างนอกกันนะครับผมมันไม่ยอมเข้าเล้า นะครับแล้วตอนเข้าไปในเล้าก็ไม่เข้านะครับผมก็เลยจำเป็นต้องให้มันอยู่นอกเล้า ก็ผลก็เลย โดนสุนัขล่าแบบนี้นะครับก็ฝากฝากพี่ๆน้องๆระวังเอาไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ